การระดมสมองกันนะครับในการที่เราพูดถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เราแบ่งเป็นตัว หลักก็คือนโยบายหลักคือการจัดการเรื่องทรัพยากรและที่ดินของจังหวัดที่ให้คนในพื้นที่มีสิทธิ์นะครับดูแลพื้นที่ของตัวเองนะครับเราพูดถึง ในเรื่องของ ยุทธศาสตร์นะครับว่าเราจะสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนอย่างไร วันนี้ในทางการเมืองนะครับก็ต้องเรียนว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เรามุ่งคิดว่าต้องถึงเวลาที่เราต้องแก้ไขอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ทำไปวันต่อวันต้องแก้ไขตั้งแต่กฎหมายนะครับโครงสร้างของการบริหารระบบราชการแผ่นดิน วันนี้คนสนใจเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ นะครับผมยังเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทุกคนจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ครับ เราจะเห็นเลยครับว่าพี่น้องประชาชนเลือกคนที่เข้าไปแก้ไขปัญหา เศรษฐกิจและปัญหาความเป็นอยู่เขาเป็นอันดับแรกครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับทั้งหมด วันนี้ เราใช้คำว่าเป็นอาสาเพื่อไทยทั้งหมด พรรคเพื่อไทยยังไม่มีว่าที่ผู้สมัครสสเลย นะครับเพราะเราถือว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยทำงานดูแลพี่น้องประชาชนไปก่อน นะครับทุกคนเสมอเหมือนกันหมดนะ